ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ธรรมนูญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะช่องเจหมวยเบิกบานนะคะ แล้วก็วันนี้มาเยี่ยมพี่ธรรมนูญนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก และ เอฟ ซี ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชม ผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญนะครับ ศูนย์อยู่ที่กมที่ห้า ตลาดนัดเครื่องบิน นะ ตำบลวังตะกู อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วันนี้ ผมจะมานำเสนอพระ สมเด็จวัดระฆัง นะ พิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ประวัติที่มาที่ไปนั้นก็ชัดเจนและแม่นแม่นยำนะครับ อธิษฐานจิตด้วยท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโคสิตารามนะครับ พระที่ผมนำมาเสนอเนี่ยเป็นพระที่ล้ำค่าและงดงาม นะ อายุ ตั้งแต่ร้อยหกสิบปีขึ้นไปนะครับนะผ่านเครื่องเซนอิเล็กตรอนได้เลยนะครับ นะถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้หมดสิทธิ์เอาไปครอบครองและเป็นเจ้าของนะครับ เพราะเป็นพระที่หายากจริงๆครับนะพระที่หายากเนี้ย อ่า ผมไม่เอานะไอ้ประเภทเล่นร้อยสามสิบปีร้อยสี่สิบปีแล้วบอกว่าเป็นพระแต่แท้ผมต้องเล่นร้อยหกสิบปีขึ้นเลยนะเพื่อให้ท่านเนี่ย ได้ไปครอบครองเพื่อ เป็นพุทธคุณมันก็จะได้เต็มเปี่ยมนะงดงามมากนะครับ งดงามมากนะครับ นะเป็นพระที่งดงามตะการตามากนะครับ นะ เพื่อให้ท่านเนี่ย ได้พระแท้ๆหายาก ใครเห็นแล้วก็จะเกิดความหลงไหลในความงดงามนะกายภาพของเนื้อพระ ก็เก่าเป็นธรรมชาตินะ เก่าเป็นธรรมชาตินะครับอ่ะเราจะมาดูกันองค์ที่หนึ่งก่อนนะถ้าใครมีบุญไม่มีบารมีนี่ หมดสิทธิ์เลยนะเอาไปครอบครองนะครับพระที่ร้านผมเนี่ยครับเพราะว่าเพราะเป็นพระที่แท้จริงๆนะร้อยหกสิบปีขึ้นนะผ่านเครื่องเซนอิเล็กตรอนแล้วก็มันผ่านมาต้องสี่ต้องห้าหกชั่วหกชั่วอายุคนแล้ว อ่ะเรามาดูองค์ที่หนึ่งกันนะ
ค่ะ อันที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ดูด้านหน้านะครับ
ค่ะ ด้านข้าง
ดูด้านข้าง
ด้านหลังนะคะ
ดูด้านหลัง องค์ที่สอง
องค์ที่สอง
ดูด้านหน้า ดูด้านข้าง ดูด้านหลัง องค์ที่สาม ดูด้านหน้า ดูด้านข้าง ดูด้านหลัง องค์ที่
สี่
สี่ ดูด้านหน้าดูด้านข้าง ดูด้านหลัง องค์ที่ห้า
ที่ห้า
ดูด้านหน้า ดูด้านข้าง ดูด้านหลัง องค์ที่หกใช่ไหม
ค่ะ
ด้านด้านหน้าเนี้ย
ค่ะ
ด้านข้าง ด้านหลัง
นะ
อ่ะ ต่อไปเราจะมาดูกายภาพของเนื้อพระกันนะครับ
ค่ะ
พระที่เขาว่าแท้ถึงร้อยหกสิบปีขึ้นเนี่ยนะอธิษฐานจิตด้วยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโคสิตารามเนี่ยแท้แท้ยังไง ท่านมาดู ดูเอาดิครับ เนี่ยฮะ พระแท้ต้องเป็นแบบนี้ฮะ ดูฮะ แผ่นใสขึ้นเต็มไปหมดดูฮะ เนี่ย เนี่ยดูฮะ เยอะก็มี แขนซ้ายขึ้นเต็มไปหมด ชาม
บ่งบ่งบอกถึงความเก่า
บ่งบอกถึงความเก่าร้อยหกสิบปีขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ
ไปตรวจเครื่องเซนและตอนได้เลยนะครับ เนี่ย นะพระอย่างเงี้ยเยิ้มและฉ่ำ สวยงดงามทั่วทั้งองค์เลยนะ สวยมากนะครับเป็นพระที่สวยล้ำค่า นะครับ ผมไม่เอาผมเอาแต่พูดแต่ความจริง นะพูดพูดแล้วถ้าพระไม่สวยผมก็บอกไม่สวยถ้าพระองค์ไหนสวยก็บอกว่าสวยเพราะมันเป็นพระแท้จริงๆครับล้ำค่าจริงๆ แล้วก็หายากแล้วนะครับ พระผมผมไม่ได้นะครับประมาณร้อยสี่สิบปีร้อยสี่สิบห้าปีร้อยสามสิบปีแล้วบอกแท้ๆแล้วผมไม่เอา ผมต้องเอาพระแท้จริงๆเลยแล้วถึงยุคท่านจริงๆเลย นะ ดู ดูอะไรฮะเนี่ยดูนะครับ พระนะ ดู พระแท้ต้องต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่แท้ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ไม่แท้นะครับต้องเป็นแบบนี้นะ เนี่ย เนี่ยแขนซ้ายขึ้นแบบนี้ฮะเยอะชำ เนี่ยแล้วมีมวลสารต่างๆมีพวกยกบ้างอัญมณีบ้างมีอะไรที่ท่านใส่ไปอ่ะว่านเวิร์นก็ใส่เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเนี่ย เยิ้มแล้วชำสวย มองในกล้องแล้วก็มันก็สวยเอาเราจะมาดูด้านหลังกันนะครับ ดูด้านเมื่อกี้นี้ดูด้านหน้าแล้วตอนนี้เรามาเปิดดูด้านหลังกัน พระแท้แท้ยังไงสวยยังไง อ่ะเนี่ยนะ เนี่ยนะครับดูนะฮะ เนี่ยเยิ้มช้ำ เนี่ยนี่นี่นี่การยมณีเนี่ย นะ สวยงดงามมาก คนเห็นแล้วก็จะเกิดความหลงไหล ได้มาดูพระแท้ๆแล้ว เนี่ย สวยงดงามมากนะครับพระเนี่ย นะผ่านมาร้อยหกสิบปีขึ้นไปนะครับ นะ คนไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนา หมดสิทธิ์เอาไว้ครอบครองเลยนะครับพระผมเนี่ยเป็นพระที่ผ่านเครื่องเซ็นได้เลยนะครับ เพราะเป็นพระที่สวยงดงามมากนะครับงดงามตระการตามากนะครับ อ่ะ ดูนะครับ สวยทุกอนู ดูนะ ดูความสวยเขาครับผมจึงบอกว่าถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้หมดสิทธิ์เลยนะครับเพราะพระนี่ร้อยหกสิบปีขึ้นนะครับ อ่า พุทธคุณก็เต็มเปี่ยมนะครับจึงเปิดโอกาสให้ท่านเนี่ยได้มาครอบครองและเป็นเจ้าของพระแท้ๆที่หายากแล้วนะครับอ่าถ้าใครสนใจก็ มาตาม เบอร์โทรศัพท์และเบอร์โทรใต้ลิงก์
เบอร์โทรใต้ลิงก์นะคะ หรือมาที่เฟซเลยก็ได้นะคะทักง่ายดี
หรือ หรือมาที่เฟซมามามาเลยนะครับ อ่า
มาที่เฟซง่ายดีค่ะ ก็
อ่า
เฟซเจ๊หมวยเบิกบานก็ได้ค่ะเฟซของอาจารย์ธรรมนูญก็ได้นะคะ
ครับ
ทักมาเลยนะคะ
ครับ ทักทายมาเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้ผมก็สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ